สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
เย้ พบกันอีกครั้งแล้ววันนี้วันศุกร์เหมือนเดิม วันศุกร์ที่เท่าไหร่คะ
วันศุกร์ที่สิบแปดสิงหาสองห้าหกหก
วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คราวนี้วันนี้เราจะมาทำการบ้านหุ้นในกลุ่มอะไรเอ่ย
กลุ่มอะไรเอ่ย
จำได้ปะ จำได้เปล่า
จำ
กลุ่ม property ค่ะ มา property นะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะ ตัวแรกของเราคือ AP อ่ะ มา AP เป็นไงบ้างลูก เรามาดูที่ Time Frame Day
เอ AP เป็นไซด์เวย์ขาขึ้น
ค่ะ ขึ้นแล้วไงต่อ
เหยียบเส้น อี เอ็ม เอ
อ่า อยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็มีอะไรอีก
จะตรงตัดขึ้น ปิวปิวปิว
แสดงว่าตัวนี้เริ่มซื้อได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว แล้ว stop อยู่ตรงไหนลูก ขอ stop หน่อยสิ
ตรงนี้
ตีเส้นเลยลูก กดเส้นด้วย อุ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่ตรงนี้ให้เรา
มันเด้งขึ้นไป
เอามันเด้งอารมณ์มาลูก ตรงไหน ที่หนูคิด ไหน มันคือ
สิบเอ็ดจุด
สิบเอ็ดจุดหก อ่า สิบเอ็ดจุดหก นะ คือ stop ของหนู คราวนี้หนูดูตรงนี้นะ มันมีเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย stop สิบเอ็ดจุดหก แต่ถ้ามันหลุดยังยอมได้อีกสุดท้ายที่ตรงนี้ อ่ะ สุดท้ายก็คือตรง สิบเอ็ดจุดสี่ คือจุดสุดท้ายนะ ห้ามหลุดตรงนี้ ให้ stop ไปสองจุด คราวนี้ take profit อะไรลูก take กำไรตรงไหนคะ ตีให้มาที
อะไรเหรอ
อ่ะ
นี่ไงยอด
มันคือ สิบสองจุดสาม นะ สิบสองจุดสาม ตรงเนี้ยยังมีอีกเป้าหนึ่งลูก ขอเป้าถัดไป โดดได้ไหม อ่ะ ไม่โดด
ดู
ไหลไม่โดด
แล้ว เจ็ดห้า
เป้านี้ คือ สิบสองจุดเจ็ด ลูก อ่ะ สิบสองจุดเจ็ด เรียบร้อยหนึ่งตัว ตัวนี้ให้เป้าไปสองจุดคือ สิบสองจุดสาม กับ สิบสองจุดเจ็ด ตัวต่อไปคือ ศุภาลัยนะ เป็นไงบ้าง ศุภาลัย
ไซด์เวย์
sideway ถูกต้อง แต่คราวเนี้ย ตัวเนี้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจลูก
ตัวนี้เกาะเส้น
มันเริ่มเกาะเส้น อี เอ็ม เอ แล้ว แล้วไงอีก จุดสนใจของมัน
นี่หักหัวลง
หักหัวลง แต่ดูอาการแล้ว มาว่ามันอยากจะขึ้นมากกว่าลง แล้วมันมีอะไรอีกจุดสนใจของตัวนี้ลูก ดูตรงนี้ลูก
อืม
เราจะบีบภาพเข้ามาอีกนิดนึงนะ
มองไม่เห็นอ่ะ
พอพอดูบีบภาพขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะเห็นไหมว่า
เห็นแต่มันอยู่
เออ ตรงเนี้ยมันคือขาลงนะ ก้อนเนี้ยทั้งก้อนคือขาลง แต่คราวนี้ที่สนใจคือโลค่ะ ตรงนี้คือโลต่ำสุด เสร็จแล้วมันกระดึบกระดึบเนี่ย โลมันยกค่ะ ดูตรงนี้เห็นไหม
อืม
โลมันยกขึ้นมาแล้ว ยกขึ้นมาแล้วก็เหมือนไม่อยากไม่อยากจะลงแล้ว ตรงนี้เลยเอามาเฝ้าได้ ถ้าเราซื้อเนี่ยทำ stop ตรงไหนลูกอาจจะรอดูว่าย่อย่อลงมาไหม stop ขอ stop ด้วย
สต็อปเหรอ
อือฮึ
ตรงนี้
ตีเส้นเลย อ่า มันคือ ยี่สิบจุดสี่นะคะ ตรงนี้
ยี่สิบจุดสี่
อ่า เอาตรงเนี้ยถูกแล้วลูกให้เป็น stop loss เพราะว่ามันเป็นจุด low ที่ยกขึ้นมา ตรงเนี้ย Sto ยังลงไม่สุด ลองดูว่ามันจะย่อลงไหม ถ้าย่อไม่หลุดจุดแรกคือ ยี่สิบจุดแปด อาจตรงเนี้ยอาจจะลองไม้เล็กๆสักหน่อย แล้วถ้ามันลงมาตรงนี้ ยี่สิบจุดสี่ เนี่ยห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดต้องออกหมดนะ
อืม
เออแต่ถ้าไม่หลุดก็เก็บเพิ่มแถวนี้ได้ แล้วคราวนี้ take profit อยู่ตรงไหนลูก ขอ take กำไรหน่อยสิ
ตรงนี้
อ่า ตรงแถวๆนี้ มันต้องเลื่อนลงมาอีกนิดนึง
นิดหน่อย
เออ น่าจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ ลองดูสิ
ฟู
ใช่ใช่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลูก ตรงนี้จะเป็นจุด take กำไรจุดแรก เพราะว่าตอนนี้มันเป็นขาลงมันอยู่ใต้เส้น สองร้อย อยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันทะลุขึ้นไปเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย แสดงว่าขาขึ้นแน่นอน ตอนนี้เราก็ลุ้นดูว่าถ้าเบรกผ่านตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถือว่าเป็นขาขึ้น ก็เลยกลายว่าจุดนี้เป็นจุด take กำไรจุดแรก ถ้าขึ้นจากตรงนี้ขอ take กำไรอีกจุดหนึ่ง
อืม
จุดถัดไปลูก
จุดถัดไป
ใช่ ตรงไหนลูก ถ้าเบรกขึ้นไปกลายเป็นขาขึ้นแล้ว
อืมตรงนี้
อ่า ตีเส้นเลย คือ เดี๋ยวนะยี่สิบสองจุดแปดลง อ่ะยี่สิบสองจุดแปดลูก เป้าถัดไปถ้ากลับตัวเหยียบ อี เอ็ม เอ สองร้อย คือ ยี่สิบสองจุดแปด เป้าหมายของเรานะคะ แต่ถ้าไม่ผ่าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เราก็ขายหมดตัวนั้นเลย ถ้ามันไม่ผ่านนะ
อืม
ตัวถัดไปก็จะเป็น ORI ดูที่ time frame week ดีกว่านะตัวนี้ เดี๋ยวมาบีบก่อน บีบให้มันดูง่ายขึ้น ประมาณนี้ อ่ะ หนูเห็นหลายๆบ้าง time frame week ค่ะ
อืม เห็นขาขึ้น
อ่าฮะ
เห็น อยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ
อ่าอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ยังไม่หลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แสดงว่าตัวนี้ยังใช้ได้นะลูกนะ ยังใช้ได้อยู่ แล้วไงต่อลูก
ยังไม่หัก
อ่า Sto ยังไม่ตัดขึ้น คราวนี้ตัวนี้เราอาจจะเฝ้าไว้ก่อน จะรอตัดแล้วค่อยเข้า หรือว่าจะลงมาซื้อตรงใกล้ๆจุด stop loss ดูซิจุด stop loss อยู่ตรงไหนลูก
อืม
เทเส้นให้มาที จุด stop ของมัน ดีเลย อืม คือ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ด คือจุด stop อยู่ตรงเส้น สองร้อย พอดี แต่ในจังหวะนี้นะลูก ถ้าเกิดว่ามันลงมาตรงแถวนี้ เราเห็นติ่งตรงนี้ไหม ที่มาย่างชนขึ้นชนขึ้นอยู่แถวนี้ แถวนี้ก็คือประมาณ เก้าจุดเก้า หรือ สิบ บาท แถวนี้นะ
อือฮึ
เราอาจจะเก็บตรงนี้สักนิดนึงก่อนก็ได้
อืม
อ่ะ เก็บตรงนี้สักหน่อยนึง อ่ะ ถ้ามันลงมาตรงนี้ เก้าจุดเจ็ด เราก็เก็บอีก แต่ถ้ามันหลุดออกค่ะ เก้าจุดเจ็ด ให้หลุดแล้วออกเลยนะ แต่ถ้ามันยังไม่หลุดแล้วก็สโลว์จะขึ้นปุ๊บ เราก็ค่อยไปซื้อเพิ่มเพิ่มแถวนี้แหละ คราวนี้พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ย เทกำไรตรงไหนคะ ขอจุดเทกำไรหน่อยสิ
นี้เอา
อืม
ทางนี้
มันน่าจะเป็นเป้าแรกเนาะ เป้าแรกเอาอีกนิดนึงนะ ตามลงมานิดนึง อยู่ตรงนี้ดีกว่า มันจะมีติ่งๆตรงนี้อยู่ อ่า สิบเอ็ดจุดสอง อ่า สิบเอ็ดจุดสอง ตรงนี้ แล้วก็ขออีกเป้าหนึ่งลูก ขอเป้าถัดไปอีก ตรงไหนเราลองเลื่อนสิ อืม เลข อ่ะ เป็น สิบสองจุดห้า ให้เป้าสุดท้ายที่ สิบสองจุดห้า แต่ช่วงระหว่างช่วงกลางของเป้าสองเป้านี้มันก็ยังมีย่อยๆอยู่อีกนะ อย่างเช่นช่วงเนี้ย อยู่ตรงเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ตรงนี้มีอยู่ที่ สิบจุดหก นะ แล้วก็ถัดไประหว่างสองเส้นนี้ก็จะมีตรงนี้อีกค่ะ อยู่ตรง
อืม
สิบสอง บาท เนี่ยมันจะมีแนวต้านย่อยๆอยู่ระหว่างจุดที่เรา take profit ไว้สองจุดตรงนี้อยู่ เราอาจจะแบ่งขายสองจุดย่อยนี้ก็ได้เนี่ย
อืม
ตรง เอ่อ สิบจุดหก ใช่ไหม สิบจุดหก กับ สิบสอง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้เรามาลองดูตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะ AMATA ค่ะ Time Frame Week นะ อ่ะ เห็นอะไรบ้างตัวนี้ เป็นไงลูก
อืม เป็นขาขึ้น
อ่า ขาขึ้น ไงอีกลูก
เหยียบเส้นแล้วก็สโตยังไม่หัก
เหยียบเส้นอี เอ็มเอ สโตยัง ยังไม่ได้ตัดขึ้นนะ แต่ว่าใกล้ตัดแล้ว เพราะว่าวันนี้มันเขียวเต็มแท่งเลยลูก ถ้าหนูดูจากตรงนี้นะ ดูแท่งเทียน แท่งเทียนตรงนี้ สัปดาห์ที่แล้ว มันจะเป็น เป็นโดจิ เป็นอย่างนี้อยู่ ขีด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 อย่างเงี้ยนะ มีแต่ไส้เลย แล้วพอสัปดาห์นี้ มันปิดเขียวเต็มแท่ง ซึ่งแถวเนี้ยมันก็มีแนวต้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ คราวนี้ถ้ามันเบรกแนวต้านไปตรงเนี้ยมาก็เดาว่า สโตตรงนี้ตัดแน่ ตัดก็คือมันก็จะขึ้น ขึ้นไปแน่ลูก แต่คราวนี้ตัวเนี้ย
อืม
ถ้าเราจะซื้อ stop อยู่ตรงไหนลูก ขอ stop หน่อย
สต็อป
อืม
อยู่ตรงนี้
อ่า ถูกต้อง เราไม่ต้องเอาถึงไส้ลูก เราเอาถึงแค่ตรงเส้น อี เอ็ม เอ สิบห้า นี้ก็พอ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด อ่ะ ประมาณนี้ ยี่สิบสองจุดแปด นะ ตอนนี้จุด take profit อยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาขอบีบกราฟ อ่ะ นี่บีบมา เป็นไงล่ะ พอบีบปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นแนวต้านข้างบนแล้ว อ่ะ take profit อยู่ตรงไหนลูก ดูสิ
อืม
เออ ลืมบอกไป วันราคาที่ปิดวันนี้คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะ สมมุติว่าเปิดมาวันจันทร์แล้วเกิดว่าเบรกขึ้นไปตรงยอดเนี้ยลูกเห็นปะ ยอด ยี่สิบสี่ บาท ถ้ามันเบรกไปได้ก็คือ ซื้อตอน gap เลยแล้วไป stop อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะ ก็คือเราซื้อได้สองแนว ซื้อตรงหน้าที่เขาเปิด gap เป็นหน้า breakout ไปเลย หรือไม่ก็คือ buy on dip เรามาซื้อข้างล่าง stop ที่ ยี่สิบสองจุดแปด คราวนี้ตัว take profit ของหนูที่เมื่อกี้หนูตีมันคือเส้นนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูซิ take profit อยู่ตรง ยี่สิบห้า บาท เลขกลมๆเลย อันนี้คือเป้าแรกของหนูนะ คราวนี้ถ้า ยี่สิบห้า บาทผ่านไปได้มาขออีกเป้าหนึ่งลูก เป้าถัดไปอยู่ที่กี่บาท ขออีกหนึ่งเป้า
อืม
ตีให้มาหน่อยสิเป็นเลขกลมๆง่ายๆดีกว่านะ มาตัดเอาแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วกัน อ่ะ มันจะได้ดูง่ายกว่าตัวเลขกลมๆ ให้ไปสองเป้าที่ ยี่สิบห้า บาทกับ ยี่สิบเจ็ด บาทนะ โอเค
อืม
คราวนี้ เรียบร้อยแล้วลูก สี่ตัวครบ วันนี้การบ้านของเรา มีอะไรฝากบอกพี่ๆไหมลูก เราจะปิดคลิปกันแล้วนะ
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งจะได้รับคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูซีรีส์ด้วย บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย